วันนี้นะคะพาเด็กๆมาเป็นร้านขนมร้านหนึ่งใน Portland ที่เปิดมา
ไม่หนูตายครับ
นานแล้วเอ่อซึ่งมีเพื่อนที่นี่บอกว่ามันเป็น haunted house ก็คือเป็นร้านกาแฟที่มีคอนเซ็ปต์ว่าเหมือนเป็น <laughs> เหมือนเป็นร้านบ้านผีสิง ชื่อลิมสกี้ เดี๋ยวเราไปดูกันร้านนี้นี่ได้ยินมาจากเพื่อนที่นี่นานแล้วเห็นไหมก่อนก่อนจะมาก็มี
กลาง
เนี่ยมีหนูตายมีทุกอย่างเข้ากับบรรยากาศมาก เราจะไปดูกันนะคะว่าร้านเนี้ยที่เป็นร้านขนมแล้วเปิดแค่ช่วงเย็นตั้งแต่หนึ่งทุ่มจนถึงเที่ยงคืน
มันน่ากลัวใช่ไหม
มันมีอะไรที่น่าสนใจและทำให้เป็นที่ที่หลาย
มันน่ากลัว
ๆ คนเนี่ยพูดถึงแล้วก็อยากมา
มันน่ากลัวนะดู
ไปดูกันเลยค่ะ
ดูเป็นบ้านร้างมากที่ข้างนอกเลย
ทำไมถึงอยากมาเพพินบอกก่อน บอกสิ
เพราะมันมีมันตรงห้องน้ำมันนี้อะ
พระพายทำไมอยากมาคะฮะ
แม่คะหนูไม่หนูไม่ปวดฉี่นะแต่หนูก็จะเข้าห้องน้ำ
นี่ Welcome to Limsky Friend เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างน้องพายทำไมถึงอยากมาที่นี่
ไม่รู้
ฮะ
ที่อยากมา
โอเคอ่ะใครจะเป็นคนเปิดประตูเข้าไปก่อน
แม่
ไฮไลท์ของ Limsky Coffee House ที่ทำให้หลายต่อหลายคนอยากจะมาที่นี่นะคะ ไม่ได้อยู่ที่เมนูขนมที่ล่ำขึ้นชื่อลือชาหรือว่ายังไง แล้วก็ไม่ได้อยู่ในเฉพาะแค่ของบรรยากาศหรือความน่าสนใจ จุดที่เป็นไฮไลท์ที่พีคที่สุดเนี่ยอยู่ที่ชั้นสอง ซึ่งก็คืออ่าในภาพที่เห็นนี้เองก็คือตัวห้องน้ำของที่นี่นะคะ ที่ร่ำล่ำลือกันมากว่าถ้ามาที่เนี่ยอย่าลืมไปเข้าห้องน้ำของที่นี่นะ ส่วนใครที่อยากรู้ว่าอ่ะแล้วตกลงร้านนี้มันขายอะไรกันแน่ นอกจากขายเรื่องของบรรยากาศแล้วก็คอนเซปต์ เมนูที่ที่นี่ขายก็คือมันเป็นร้านขายขนมนะคะ ขายกาแฟ ขายชา ขายไอศครีม banana split ช็อกโกแลต fudge เหมือนกับเป็นร้านของหวานที่เด็กๆ แล้วก็แหล่งวัยรุ่นเนี่ยมารวมตัวกัน ซึ่งใน Portland เนี่ยจะหาร้านที่ร้านขนมที่เปิดตอนกลางคืนแบบนี้มันมีแค่ไม่กี่ที่ แล้วประกอบกับคอนเซ็ปต์ที่น่าสนใจก็เลยทำให้ที่เนี่ยเป็นหลาย ๆ ที่ที่คนเนี่ยอยากจะมาลองสักครั้งหนึ่ง ใครลองแวะมาแถว Portland แวะมาลองดูกันนะคะ